สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลา ติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จ โดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว กับดร.กีรติ นันทพงศ์ วิชาภาษาไทย A-Level ติวสนุกได้ความรู้ทำข้อสอบได้แน่นอนครับผม สำนวนไทยกับการวิเคราะห์บริบทในตัวเลือกมาอีกแล้วครับผม ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดใช้สำนวนไม่ถูกต้อง ก็ถามว่าไม่ถูกต้องเนาะแสดงว่าต้องมีตัวเลือกที่ถูกข้อเดียว คือไม่ถูกต้องแค่ข้อเดียว อีกสี่ข้อถูกต้องหมด วิธีการทำเช่นเดิมเลยครับ ข้อสอบลักษณะนี้ หาคำหรือหาสำนวนที่อยู่ในประโยคก่อน และเรามาพิจารณาว่าประโยคหรือสำนวนนั้นเนี่ยใช้ถูกตามบริบทหรือเปล่า นะครับ ข้อแรก โรงเรียนเปิดเทอมทีไร พ่อแม่ชักหน้าไม่ถึงหลังทุกที มีคำว่าอะไรอยู่ฮะชักหน้าไม่ถึงหลัง ข้อที่สอง เขานั่งอยู่เฉยๆ เธอไปพูดแย่ให้เขาโกรธ เลยโดน เขาตี หัวแตก แกว่งเท้าหาเสี้ยนเองนี่นา แกว่งเท้าหาเสี้ยนนะครับ เป็นสำนวน ข้อสาม คนงานในแผนกเราสงสัยจะน้ำท่วมปาก ให้ไปเบิกอุปกรณ์ที่ฝ่ายพัสดุก็ไม่ได้ สักอย่าง ข้อที่สี่ ลูกจ้างคนใหม่ที่บ้านฉัน วันๆไม่พูดจากับใคร ถามอะไรก็ไม่ตอบเหมือนกลัวดอกพิกุลจะร่วง ข้อที่ห้า เจ้าหน้าที่ยังหาสาเหตุ เพลิงไหม้ไม่ได้ ถามบ้านหนึ่งก็บอกให้ไปอีกบ้านหนึ่ง ซัดกันเป็นทอดๆ ราวกับงูกินหางนะครับ ราวกับงูกินหาง ข้อนี้เนี่ยเราเจอสำนวนครบแล้วนะครับเราลองมาพิจารณากันว่าแต่ละสำนวนเนี่ย ตามความหมายแล้วใช้กับบริบทเหล่านี้ได้ไหม ข้อแรกนะครับ สำนวนที่ว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ข้อนี้แปลว่าอะไรฮะ ข้อนี้แปลว่า จ่ายไม่พอ รายจ่ายไม่พอกับรายรับ สอดคล้องไหม เปิดเทอมทีไรพ่อแม่ใช้เงินไม่พอทุกที สอดคล้อง ข้อที่สอง นั่งอยู่เฉยๆแล้วไปแหย่เขาให้เขาโกรธเขาเลยตีหัวแตก แกว่งเท้าหาเสี้ยนแท้ๆนะครับ แกว่งเท้าหาเสี้ยนคืออะไร คือการหาเรื่องใส่ตัวนะครับ หาเรื่องใส่ตัวคืออะไรฮะ นั่งอยู่เฉยๆดีไม่ดีแกว่งเท้าไปแกว่งเท้ามาให้เท้ามันโดนหนามตำนะครับ ไม่โดนเสี้ยนตำคือหาเรื่องใส่ตัว สอดคล้องกับบริบทนี้ไหม สอดคล้องนะครับ ต่อไปข้อที่สามคนงานในแผนกเราสงสัยจะน้ำท่วมปากไปขอเบิกอุปกรณ์ไม่ได้ น้ำท่วมปากในที่นี้แปลว่าพูดไม่ออก ตรงไหม เหมือนจะตรงนะครับเหมือนจะตรงแต่สำนวนนี้หมายถึงว่าพูดไม่ออกเพราะ กลัวว่า พูดไป แล้วจะ กลัวว่าพูดไปแล้ว สิ่งที่พูด จะทำร้ายตัวเอง พูดไม่ออกเพราะกลัวว่าสิ่งที่พูดจะไปทำร้ายตัวเองนะครับอันนี้เป็นลักษณะของการน้ำท่วมปากแต่พอเราพิจารณาจากบริบทปุ๊บ ดูนะ เบิกอุปกรณ์แล้วไม่ได้สักอย่าง มันไม่น่าจะทำให้เกิดอันตรายใดๆนะครับผมเราลองนึกดูสภาพของน้ำท่วมปากถ้าสมมติว่าน้ำมาท่วมตรงปากของเราแล้วเนี่ยอยู่ใต้จมูกเรายังหายใจได้เนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ้าปากพูดไปอ่ะน้ำมันก็จะเข้าปากเมื่อน้ำเข้าปากปุ๊บเราจะสำลักแล้วเราก็จะตุยนะครับเราก็จะตายเนาะดังนั้นเนี่ยสำนวนน้ำท่วมปากหมายถึงว่า พูดไม่ออกไม่กล้าพูดพูดเมื่อไหร่ตุยเมื่อนั้นนะครับผมพูดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นนะครับแต่ลักษณะบริบทนี้เนี่ยใช้ในลักษณะของการไปเบิกอุปกรณ์ แล้วเบิกไม่ได้ มันน่ามันสอดคล้องกับน้ำท่วมปากไหม ไม่ได้สอดคล้องกับน้ำท่วมปากเลยนะครับดังนั้นข้อที่สามเนี่ยน่าจะถูก แต่เรามาพิจารณาข้อที่สี่ก่อน ข้อที่สี่เขาบอกว่าลูกจ้างคนใหม่ ของฉัน วันๆไม่พูดจากับใครกลัวดอกพิกุลจะร่วง เราเปรียบเทียบว่า คนที่พูดน้อยเนี่ยเขากลัวดอกพิกุลจะร่วงเขาก็เลยไม่กล้าพูดมันจะเป็นนิทานหรือตำนานท้องถิ่นนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นางเอกพูดแล้วเนี่ยนางเอกดอกพิกุลจะร่วงนะครับเป็นพิกุลทองเอาพิกุลทองไปขายได้นะครับเขาเลยเปรียบเทียบว่าคนที่ไม่พูดมากเนี่ยเพราะว่าเขากลัวดอกพิกุลจะร่วงนะครับผมดังนั้นเนี่ยใช้ในลักษณะของการที่คนเราไม่กล้าพูดนะครับหรือพูดไม่เยอะเป็นดอกพิกุลจะร่วงได้นะครับต่อไปข้อที่ห้า ราวกับงูกินหางคือลักษณะของการการยกการพูดส่งต่อกันไปเรื่อยๆคนที่หนึ่งโยนแม้คนที่สองคนที่สองโยนแม้คนที่สามเหมือนกินหางกันไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยข้อที่ ห้าเนี่ยก็สอดคล้องกับบริบทอยู่นะครับผมดังนั้นเมื่อเราพิจารณาครบทั้งห้าตัวเลือกแล้วนะครับข้อที่ใช้สำนวนไม่ถูกต้องเนี่ยชัดเจนเลยข้อเดียวครับก็คือข้อที่สามเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม